สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ไปลุยโหมดอ่าไม่ใช่โหมดสิ map ใหม่เนาะ จะ map หรือเรียกว่าอะไรด่านใหม่ดีกว่านะครับ น่าจะเล่นกันเยอะนะ มาถึงก็วางเลเซอร์เขียวไปเลยนะครับ แล้วก็วางฟาร์มเงินสามตัว ไปแบบชิวๆเลเซอร์เขียวดีสุดแล้วนะ ต้นเกมตอนนี้ทุกโหมดไม่มีตัวไหนมาเบียดเลเซอร์เขียวได้นะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามาใช้ combo นี้เลยเลวิคอนกับเจ้านี่เลยนะครับ Ghost Cameraman นะ บอกเลยว่าสองตัวนี้เป็นตัวที่มีบางอย่างที่เหมือนกันคือไม่โดน stun นะครับ แล้วก็ดีมากเลย โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มเงินก่อนนะสามตัว Maru Shop ร้านเติมเกม Roblox อันดับหนึ่งในประเทศไทย ตอนนี้ให้บริการกด game pass สุดคุ้ม rate เจ็ด ใน map Toilet Tower Defense ถูกดีไวปลอดภัยต้อง Maru Shop เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการนะครับผม ต้นเกมก็ชิวๆไปเนาะ ง่ายๆ โอเค เดี๋ยวไปอัพเขียวหนึ่งทีนะสองร้อยห้าสิบ พี่ว่าอัพหนึ่งทีเนี่ยเคลียร์ชิวนะ ยัน wave สี่ wave ห้าเลย โอเค เดี๋ยวช่วงนี้ขอมาบริหารเงินก่อน น่าจะอัพสองร้อย ห้าร้อยได้นะ พี่ว่า wave สี่เนี่ย รอเงินนะครับ รอเงิน โอเค มาแล้ว โอเค เดี๋ยว น่าจะได้ห้าร้อยไหม ได้ห้าร้อยป่ะ โอเค น่าจะได้สองร้อยอีกป่ะ wave มันยังไม่หมดเลยเนี่ยใช่ไหม น่าจะได้นะ โอเคสองร้อย ป่ะ วางเลพิคอนเลย วางประมาณนี้นะครับ ตัวแรก ถามว่าทำไมวางตรงนี้ใช่ไหม ไม่วางตรงเส้น เพราะว่าเห็นวงระยะไหมมาถึงทางออกโถส้วมพอดีนะ พี่กะจะแบบว่ายัด damage มันเลยต้นเกมอ่ะ ให้มันแบบว่าไม่ต้องรอรอระยะเนี่ยเห็นไหมตัวนี้วางไม่ถึงทางออกเห็นปะ ตัวแรกพี่เลยวางไปตรงนั้นนะ เพื่อแบบว่า โจมตีมันเลยตั้งแต่มันออกมา แล้วก็เดี๋ยวเลเซอร์เขียวพี่ขายนะ เพราะเห็นไหมว่า เห็นไหมว่า เห็นไหมวงตัวเนี้ย วงตัวเนี้ย กว่ามันจะเดินมาถึงวงอ่ะ ไอเลเซอร์เขียวอ่ะมันไป slow ทำให้เราอ่ะไอตัวเลวิคอนข้างหลังเราเนี่ยทำ damage ได้ช้านะ เพราะว่าต้นเกมมันระยะมันยังสั้นนะครับ เดี๋ยวต้องขายเขียวทิ้งนะ ไม่งั้นมันจะเคลียร์ช้านะครับผม ช่วงนี้ก็ฟาร์มเงินไปก่อนนะ โอเคห้าร้อยสองตัวไป ได้ไหม ได้ไหมโอเค วางไป ตัวที่สาม ตัวที่สี่สิ ช่วยช่วยกันทำ damage เนาะ วางได้ไหมได้ไหมโอเค เดี๋ยวขายเขียวนะ อัปเกรดหนึ่งที พี่ว่าต้นเกมพี่จะอัปเกรดอย่างละหนึ่งตัวนะ ไม่ใช่อย่างละหนึ่งตัวสิ อย่างละหนึ่งที เพราะว่า พันเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ย ได้ damage เพิ่มมาพันหนึ่งเลยนะ พี่ว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะมากเลย ก็คือขอ damage พันหนึ่งก่อน เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ย cooldown น่าจะไม่มีผลเยอะเท่ากับ damage นะพันหนึ่งเห็นผลเลย เดี๋ยวย้ายเขียวมาวางข้างหลังนะครับ เพื่อกันกันมีตัวหลุดไปนะ เดี๋ยวมันจะโจมตีมั่วนะครับ เค ดี เจ buff ตรงนี้ รอเงิน buff แค่นี้ไปก่อน ฟาร์มเงินก่อน พันหนึ่งพอไหม โอเค ได้ไหมครับ ตอนไปตัวที่ห้า เฮ้ย อัปเกรดดีกว่า ได้พอดีเลยพันแปด เห็นไหมว่าเอ่อถ้าอัปเกรดอ่ะ มันได้พันหนึ่งอ่ะ พี่ว่าเห็นผลเยอะกว่านะ ต้นเกมนะ ต้นเกมนะ damage เพิ่มมาพันหนึ่งอ่ะ คือเห็นผลชัดเลยอ่ะ cooldown ยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าโถส้วมต้นเกมนี่คือ damage เพิ่มมาพันหนึ่งก็เคลียร์ชิวนะครับ โอเคสามตัวด้านหลัง ตัวด้านหน้าค่อยไว้กันนะ เดี๋ยวค่อยขายนะครับ โอเค ยังไงดี ตัวเงินดีไหม ลองเอา เดี๋ยวรอดู wave สิบสามก่อน มีเงินเท่าไหร่ ถ้ามีพอจะอัพนะ โอเค เห็นไหมว่าเห็นไหมว่าพี่วางแล้วก็อัปเกรดนะครับ อย่างละหนึ่งทีนะ ยังไม่อัปเกรดสองพันเจ็ดเลยนะ เพราะว่าคิดว่าใช้เงินเยอะไปต้นเกม damage พันหกเนี่ยสี่ตัวเท่าไหร่ละ ก็เกือบเนี่ยนะเจ็ดพันปะเกือบเจ็ดพันเลยปะโอเค เดี๋ยวอัพถ้ามีเงินนะพี่อัพตัวกลางก่อนนะครับสองพันเจ็ด รอดูนะ รอดูจังหวะนะ buff ดีเจ ดีเจก็ดีนะโหอัพไม่ถูกเลย เงินไม่พอต้นเกมบริหารไม่ทัน อันนี้คือแบบอยากมาเล่นให้มันไวๆนะครับ พันหนึ่งพันหนึ่งมา โอเค รอรอโอ้ยพี่ว่า wave นี้ช้าเสียดายอ่ะ น่าอัพตรงนี้ก่อน ไม่น่าอัพตัวเงินเลยเมื่อกี้ น่า น่าจะเคลียร์ไวกว่านี้นะ ถ้าถ้าอัพสองพันเจ็ดตอนแรกเลยไปวางผี ผีอ่าข้อดีคือไม่โดน stun นะ แต่ข้อเสียคือวงระยะมันสั้นนะครับ แต่มัน combo กับตัวนี้คือตัวนี้มันเพิ่มระยะให้นะ พี่ว่าดีมากเลย แล้วก็มันเป็นตัวที่ ดี พี เอส เยอะนะ ละลายบอสได้ดีนะครับ ดีกว่าเมคคาเมล่านะ เมคคาเมล่านั้นอ่าอัพถูกแต่ใช้เงินน้อย แต่ตัวนี้อัพแพง อัพแพงแต่แรงกว่า อ่าลองใช้เมสแล้วเมสตีบอสช้ามากเลย เคลียร์บอสช้าพี่เลยใช้ผีนะ พี่ว่าผี ดี พี เอส เยอะกว่า เคลียร์บอสไวกว่านะครับ บอสเจ้ากระต่ายเนาะ wave หกสิบ อีกอย่างหนึ่งเลย ทุกคนน่าจะเจอปัญหาเดียวกันหรือเปล่า พอลงไปหลังๆเนี่ยผมว่าตอนแรกทุกคนน่าจะใช้เหมือนกัน คิดว่าใช้เหมือนกันแน่นอน เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าเลวิคอนเนี่ยล้วนๆ แล้วลง แล้วคือพอ wave สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ย วางครบแล้ว สิบห้า ตัว อัพตันหมด แล้วเงินเหลือใช่ไหม เงินเหลือกันใช่ไหมเป็นแสนใช่ไหมน่าจะเจอปัญหาเดียวกันเงินเหลือเป็นแสน พอเงินเหลือเป็นแสนตอนนั้นพี่แบบเสียดายอ่ะ คือแบบเออเอาเงินตรงนั้นอ่ะมาเปลี่ยนให้มันเป็นเวลาเพิ่มได้เร็วกว่านี้ไหม ก็เลยนั่งคิดโอเคใช้เมสไม่ไม่แจ่มเมสก็ไปเสียตรงที่เคลียร์บอสช้าบอสออกนอกระยะ ใช้พวก Sinister ใช้ hyper ใช้อะไรพี่ว่าพวกตัวนั้นมันก็มี ดี พี เอส อ่ะ ตอน wave หกสิบนี่คือบอสมันออกมา pure ๆใช่ไหมไม่เยอะ พี่เลยเออนึกถึงผีขึ้นมาเลยว่า ผีเนี่ย มัน ดี พี เอส ดี damage แรงแถมมี ดี เจ ที่เพิ่มอ่าทั้งลด cooldown แล้วก็เพิ่ม damage แล้วก็มีตัวเลพิคอนเพิ่มระยะให้มันอีกพี่ว่าเฮ้ยไอตัวผีมันโดนสองตัวนี้ buff เข้าไปอ่ะมันจะเก่งมากนะในการเคลียร์บอสก็เลยลองลองเอามาใช้นะครับ แล้วก็อุ้ยแจ่มแจ่มเลย แต่ช่วงต้นเกมพี่ยังวางไม่เยอะนะครับ โอเคลืมอัพเลยลืมอัพดีเจเลย เดี๋ยวอัพตัวนี้ก่อนเนาะให้ตัน โอเค ต้นเกมก็ประมาณนี้นะครับแล้วแต่คนบริหารกันนะพี่ให้ให้ ให้เล่นสิบตาบอกเลยนะก็เล่นไม่เหมือนกันแต่ละครั้งมันก็อยู่ที่แบบว่าพี่ไม่แบบไม่ได้แบบ fix ไปๆนะต้อง wave นี้ต้องอัพนี่ wave นี้ต้องอัพนั่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ดีกว่านี้ โอเคเห็นไหมว่าพอ พออัพตันเนี่ยมันโคตรโกงเลยระยะแบบระยะ buff มันก็โกงระยะโจมตีมันก็โกง damage มันก็โกง โกงเลยมากๆเลย Legend ตัวนี้นะครับน้องคนไหนกลับมาเล่นใหม่หรือ ไม่มีเงินซื้อตัวดีๆพี่บอกเลยนะเล่นเลยนะครับตัวนี้ต้องขอบคุณผู้พัฒนานะที่เขาหาตัวดีๆมาให้นะครับตัวนี้คือสายฟรีเล่นได้ชิวๆเลยที่บอกเลย นะครับ เห็นป่าวว่ามันชิวมากเลยเนี่ย มันชิวจัดเลยเลวิคอนเนี่ย เดี๋ยวเจ้าผีเนี่ยมันจะมามีบทบาทใน wave ห้าสิบบวกนะพี่ว่า พวกแบบว่าบอสเลือดเยอะๆผีจะเคลียร์โหดมาก โอเคเพราะพี่ตั้งเป็น strong gate นะครับช่วย อ่าเขาเรียกอะไรนะต่อเลือดบอสนะทำให้เลวิคอนโจมตีไม่เยอะนะ มามาดีเจเราตันแล้ว จริงๆพี่ลืมอัพผีนะเนี่ย จริงๆผีต้องอัพ สองพันห้าร้อย อย่างละตัวเนี่ย ปะพออัพปุ๊บจาก สองพัน กว่าเนี่ยกลายมาเป็น แปดพัน กว่าเลยนะ damage เพิ่มมา หกพัน เลยนะลืมลืม จริงๆอัพอย่างละหนึ่งเนี่ยต้นเกมถือว่าดีมากนะครับจาก สองพัน เป็น แปดพัน นะ พวกเลือดเลือดหมื่นต้นๆเนี่ยคือโดนโดนสองนัดนี่คือ ลงไปคุยกับรากมะม่วงเลยนะ โอเคเดี๋ยววาง วางเลพิคอนประมาณเก้าตัวดีไหม เก้าตัวเนาะ เก้าตัวดีเจเป็นสิบใช่ไหม แล้วก็ ผีห้าแล้วกันประมาณนี้ดีกว่าประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆเซตไว้แบบนี้นะในใจนะ แต่พอเล่นจริงไม่รู้จะเป็นอย่างที่เล่นได้หรือเปล่านะครับ ก็เมื่อเราฟาร์มเงินครบแล้วอะ ที่ว่าหลังจากนั้นมันไม่ยากนะมันจะน่า น่าจะมาเสียเวลาช้าตรงถ้าเราจะเล่นช้าพี่ว่ามันจะเสียเวลาช้าตรงเราอย่างอัพเงินไม่ตันช่วงนั้นอะช่วงต้นเกม หลังจากนั้นพอ อัพเงินตันทุกคนน่าจะเล่นเป็นกันหมดป่ะมันก็แค่วางเนาะ มันก็แค่วาง unit แล้วก็อัปเกรดอะมันไม่น่ายากเนาะน่าจะทำได้กันหมดนะครับ มันยังวงไม่เยอะนะพี่ว่ามันจะมามาระยะวงเยอะประมาณเนี่ยหกสิบอ่ะเฮ้ยหกพันเนี่ยอัพหกพันเนี่ย มันถึงจะใช้ได้นะครับ ก็เจ้าเลวิคอนมันก็ buff buff ให้ระยะมันไกลขึ้นเนาะ ก็ถือว่าเจ๋งเลย แต่เอาไปโหมดอื่นไม่คุ้มนะเคยเอาไปเอาไปลงเอเลนะไม่คุ้ม บอกเลยว่าระยะมันแค่นี้ก็ยังไม่คุ้ม และก็เลยเคยเอาไปลง Nightmare ก็ไม่ work เพราะว่า Nightmare wave สั้นเกินไปห้าสิบ wave อ่าถ้าน้องมองคร่าวๆเนี่ย ตอนนี้คือ wave สามสิบแปดของ Nightmare สมมุตินะ พี่ยังอัพผีไม่ตันเลย สักตัว เห็นปะมันใช้เงินอัพเหมือนอย่างพวก Godly ใช้เงินโคตรเยอะเลย แล้วคือถ้าเราไปลง Nightmare เนี่ยคือ มันก็ไม่ work อะ <laughs> มันพี่ว่ามันไม่ work มันใช้เงินเยอะเกินไป แต่พอหมดเนี้ย เงินมันเหลือเป็นแสนพี่เลยคิดถึงผีขึ้นมาเลย ตอนแรกอะจริงๆพี่ใช้ Mech Camera ก่อนใช้ลูกตุ้ม แล้วพี่อะฆ่าบอสช้า พี่รู้สึกว่า ตีบอสช้ามากเลยไม่ชอบเลย เลยนึกถึงผีขึ้นมาโอเคเดี๋ยวเราเรามาลองใช้ Ghost Cameraman ดู เออ work work อ่ะใช่มัน work ตรงที่มันเคลียร์บอสไวมากเลย แต่แต่จริงๆอ่ะ ช่วงประมาณเนี้ย wave สี่สิบ wave ห้าสิบอะไรประมาณเนี้ยพี่ชอบเจ้าลูกตุ้มมากกว่านะพี่ว่าลูกตุ้มเล่นง่ายกว่าแล้วก็ ความรู้สึกอะชอบกว่าแต่ ไอ้เจ้าผีเนี่ยมันเคลียร์บอสดีกว่าไอ้ลูกตุ้มอะมันจะไปเสียเวลาตรงเคลียร์บอสช้ามาก โอเค ก็เลยเออใช้ลูกตุ้มมาหลายคลิปแล้วเบื่อ เอาผีมาเล่นให้น้องๆดูบ้างดีกว่าว่าผีมันก็เล่นได้เนาะ ตัวเก่าๆเนี่ยมันก็มีตัวดีๆเนาะเอามาพลิกแพลงเอามาเปลี่ยนแปลงได้ แก้แก้เซ็งไปอ่ะบางทีแบบโหเบื่อเบื่อ แต่โหมดใหม่นี่ชอบนะครับฟาร์มเงินชิลเลย โอเค เห็นไหมว่า wave สี่สี่ก็ยังไม่ไม่เสียหายนะยังไม่แบบว่าตึงพี่จะใช้เจ้าผีอ่ะ อ่าที่พี่มองนะเห็นผีวางไหม เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเส้น deadline อ่ะถ้าเกิดว่า มันหลุดออกมาจากเส้นเนี้ยเยอะๆอ่ะพี่พี่จะรู้สึกว่าต้องเริ่มอัปเกรดอะไรแล้วนะครับอย่างเงี้ยยังชิลอยู่นะ ยังไม่ค่อยมีตัวไหนวิ่งเลยเลยตัวผีเลยเห็นปะ โอเค นี่แหละ wave สี่หกตึงๆเลย Security Guard wave เนี้ย โหดนะล้านกว่าดูดิ Legend อะไรอ่ะ Legend อะไรถามจริง มันโกงโกงเวอร์อะโกงแบบ โกงถึงขั้นไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ คือมันโกงมากเลย Godly แม่งอายอ่ะแต่พี่บอกเลยว่า Godly ปรับใหม่ พี่พี่ใบ้นะโคตรทีเด็ดพี่บอกแค่นี้แต่พี่ไม่บอกหรอกว่าใช้ว่าใช้ทำอะไร พี่บอกเลยว่า Godly ปรับใหม่โคตรทีเด็ด ยังไม่ทำออกมานะขอกักไว้ก่อนขอกักไว้ก่อน แต่บอกเลยว่าโคตรโกงใครด่าว่ากากเหรอโดน buff ได้โดนโดนโดนแก้ bug แล้วพี่บอกเลยว่า สุดจัดเลย Godly God ใหม่นะ เจ้าเมดบันนี่นะ ช่วงนี้พอเราอัพตันหมดใช่ปะ อ๋อ เจ้าผีน่าจะใช้เงินประมาณสาม สี่ปะ มันสองหมื่น หมื่นสอง หกพันสี่พันนะหมื่นหนึ่ง ประมาณสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นป่ะ พี่จะวางผีสามตัวโหใช้แสนห้าเลยเหรอ ใช้แสนห้าใช้แสนห้า เออเราได้ wave หกพันใช่ไหมครับ ถ้าขาย wave ห้าห้าหกห้าสามสิบ ก็ได้เจ็ดหมื่นกว่าเองเหรอ แต่เราเราฟาร์มจากโถส้วมด้วยไงได้จากได้จากค่าโถส้วมด้วย เดี๋ยวรอดูก่อนนะ ว่าจะขายช่วงนี้ก็ฟาร์มฟาร์มไม่มีอะไรทำ ยืน เอ เอฟ เค ไป ยืน เอ เอฟ เค ไป รอเงิน ก็ฟาร์มไปนะครับช่วงนี้เพราะว่าขายไปก็วางไม่ตันนะ เดี๋ยวขอฟาร์มไปก่อนเพราะว่าเห็นไหมว่ายังเคลียร์ชิลมากเลย เคลียร์ชิลจัดเลย ห้าสองแล้ว โอเคยังยังไม่ขายนะขอดูนะว่า งบเงินกลัวกลัววางเจ้าผีไม่ไม่พอนะครับห้าตัวเห็นไหมว่าผีใช้เงินเยอะมากเนาะเห็นไหมว่าใช้เงินเยอะมาก พี่ว่าสี่ตัววางได้แน่แต่ห้าตัวไม่ชัวร์นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอคำนวณเงินแป๊บนึงคิดก่อน wave ห้าสี่ อ่า Fire Rocket ก็ชิวๆนะเห็นปะชิวปะแต่ถึงเริ่มตึงนะ เริ่ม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 หลุดออกมาเยอะนะ โอเคเดี๋ยวจบ wave นี้ขายดีไหม เดี๋ยวดู wave ห้าห้าก่อนพี่ลืมแล้วเป็นไร wave ห้าห้าเป็นตัวอะไร เป็นไอ้กิจ กิจ โอ้ลืมได้ยังไงเนี่ย เป็นน้องชายสุดที่รัก เป็นน้องกิจจะลืมเขาได้ไงเนี่ยโอเคขายเลย อ๋อแล้วก็เป็นบัสซอใช่ไหม ห้าหมื่นพอเนาะพี่ว่าพอนะวายตัวหนึ่ง โอ้ยอัพ มันทับอ่ะ มันทะลุไงคือมันทะลุเราเราเป็นวิญญาณใช่ป่ะครับ มันทะลุเรา แล้วก็ Toxic Mutant เนาะ โอเค ได้ไหม ลองเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ห้าหมื่นหรอห้าหมื่นเมื่อกี้มีห้าหมื่น แล้วเหลือสองหมื่น น่าจะประมาณสามหมื่นกว่าหรอโอ๊ยลืมตกเลขแล้ว โอเคเดี๋ยวถ้าเวฟห้าแปดขายนะครับ คิดว่าวางได้ตัวนึง วางได้ดิพอดีดิขายน่าจะมีสามหมื่นนิดๆหรือห้าเก้าดิ เอาอีกสองพัน เอาไงดีครับน้องๆห้าเก้าแล้วกันขออีกสองพันเนาะ ขออีกสองพันแล้วก็ จากจากขายซันต้าด้วยน่าจะมีสี่หมื่นสี่หมื่นพอดีสี่หมื่นนิดๆสี่หมื่นนิดๆอัพตันพอดี เนาะใช่ปะ โอเค ปึ๊บเอาไป โอเค <laughs> พอดีเลยเหลือพันกว่า มามามายังไงดี เดี๋ยวพี่จะขายเจ้าเลพิคอนตัวหนึ่งนะครับเวฟหกสิบถามว่าขายทำไมใช่ไหม บอสมันเดินไวพี่ไม่ต้องการให้บอสมันหลุดระยะระยะเจ้าผีเรายิงนะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะมีออกมาสามตัว ปึ๊บเดี๋ยวขายนะขายเพื่อโลฟาโลบอสนะวางเขียวโอเคมาเขียว โอเค เห็นปะเห็นไหมว่า เจ้าผีซอยแบบยิกเลยอะ เห็นไหมว่าบอสเลือดลดไวมากสิบเอ็ดล้านเนี่ยคือแบบโดนผียิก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 กับเลวิคอน แทบไม่ได้เดินหลุดโค้งเลยเลยเห็นปะชิวปะ บอกเลยว่าเอาไปเล่นดูนะสนุกนะครับผีผีกับเลวิคอนถ้าใครไม่มีก็ใช้ legend ใหม่ตัวเดียวก็พอนะครับไม่ได้ใหม่ดิ legend เกือบใหม่แล้วกันอีเวนต์เก่าอีเวนต์ที่แล้วนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสิบห้านาทีสามสิบหกวิ